แล้วก็ในในในลูกค้าที่เราเจอมาเนี่ยส่วนแรกเขาจะกลัวเรื่องผลข้างเคียง อย่างที่สองกลัวเสียเงินไม่เห็นผล อย่างที่สามกลัวแจ้งโอนแล้วไม่ได้สิ่งของนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวมากมายนะคะ เข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า Benzy i Slender นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Google YouTube นะคะ หรือว่าในในทาง ไลน์ Benzy สองสาม ก็จะมี อย่างเวลาที่เราซื้อสินค้าเนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษากับแม่ค้าหรือตัวแทนจำหน่ายก่อน เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราอย่างเงี้ยมี หกเจ็ด ตัว แต่ละคนมีปัญหาที่แตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องมีคนที่ดูแลใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคลิกสอกของในตะกร้า แต่โดยที่ไม่มีคนแนะนำคุณก็จะได้อาหารเสริมที่คุณจะไม่รู้วิธีทานอย่างตรงจุด แล้วก็การ เอส เอ็กซ์ สินค้านำเข้าปลอดภัยนะคะ มี จี เอ็ม พี รับรองปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ ถ้าลูกค้าได้ดูรีวิวก็จะเห็นเนาะ แล้วก็มีตัว ไอ ดี เกาหลีสินค้านำเข้า แล้วก็เข้าในไทยจด อย.เรียบร้อยนะคะ ตัวไอคานาทีนช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ ปลอดภัยผ่าน อย.นะคะ อัลกูต้าไทโอน ผิวขาวใสลดริ้วรอยปลอดภัยผ่าน อย.ตัว เซเว่น Day แล้วก็ตัว Raspberry ที ยี่สิบห้า สินค้ามี จี เอ็ม พี เอฟ ดี เอ รับรองปลอดภัยได้มาตรฐาน อย่างแรกเลยแบรนด์ของเราจะไม่มีเอฟเฟกต์ผลข้างเคียงจะใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ อย่างที่สองจะมีราคาโปรโมชั่น ตามตามที่ต่างๆ หรือว่าในไลน์ของเบนซ์นะคะ ที่เบนซี่สองสามอาหารเสริมของเราก็มีในร้านขายยาเหมือนกันนะคะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยผ่านอย.กินแล้วไม่ตายแน่นอนนะคะ นี่ นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าเก่าและใหม่ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่รับชมนะคะ สินค้าทางเราปลอดภัยมาตรฐานสูง ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ใน หนึ่ง เซตสามารถลดได้ ห้าถึงแปด กิโลใน หนึ่ง เดือน สินค้าปลอดภัยได้มาตรฐาน ใน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สามารถทานได้ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็ลูกค้าแต่ละรายก็จะมีวิธีทาน แล้วก็เซตผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นควรปรึกษาก่อนการสั่งซื้อทุกครั้งนะคะ ปรึกษาได้เลยที่ ไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม ไลน์ เบนซี่ สองสาม ปรึกษาอย่างจริงจังทักแชทเลยนะคะ